สำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ ติดเครนนะครับ NPR 150 แรงม้านะครับ เป็นรถขนาดกลางนะเรานำไปเครนตัวนี้เป็นเครนนะครับเพื่อนๆดูนะครับของ UNIC นะครับเพื่อนๆ UNIC 340 นะครับ3ตัน 3 ปลอกแบบนี้นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับยาวของกระบะนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ4เมตร50เซนติเมตรนะครับทำพื้นกระบะแล้วแบบว่ามีแบบให้ตะขอไวรัสของในกระบะได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับรถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องเต็นท์ JJ Auto Car นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เมื่อกดแล้วเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังรถคันนี้พร้อม ๆ กันเลยครับเชิญเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นISUZU นะครับ NPR 150 แรงม้านะครับ คือเครื่องยนต์ 150 แรงม้านะครับเพื่อนๆรถคันนี้เป็นรถขนาดกลางนะครับ เรานำไปติดตั้งเป็นกระบะนะครับ เดิมรถคันนี้นะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ เรานำไปทำเป็นกระบะนะครับ พร้อมติดตั้งเครน เครนตัวนี้เป็นเครนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เครนตัวนี้เป็น ของ UNIC นะครับเพื่อนๆ UNIC 340 นะครับ3 ตัน 3 ปลอกแบบนี้นะครับ เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือเจแปน กระบะเราต่อเป็นกระบะเหล็กนะครับ พร้อมกับความยาวของกระบะนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ4เมตร50เซนติเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า มีถุงลมนิรภัยนะครับ อันนี้เป็นสภาพพื้นกระบะนะครับ เราทำพื้นกระบะแล้วแบบว่ามีแบบให้ตะขอไวรัสของในกระบะได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ความอเนกประสงค์ของรถคันนี้สามารถบรรทุกของได้ ยกของได้นะครับ ถ้า ท่านนำไปใช้สอยนะครับ ในงานหรือในกิจการของท่านก็สามารถนำไปใช้ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับผมรถคันนี้นะครับ ยกได้เครนขนาดนะครับ3 ตันตามองศาหรือตาม ข้อมูลของเครนนี้นะครับผมคนที่ใช้เครนเนี่ยจะต้องศึกษานะครับในการใช้งานอุปกรณ์เครนนะครับ ว่าเราควรจะยกแบบไหนยกลักษณะไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่เรานำเครนลงนะครับ เดี๋ยวเราเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะนำเครนลงนะครับ เราต้อง เร่งเครื่องหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดคันเร่งไฟฟ้านะครับเพื่อน อันนี้คือการเก็บขานะครับ เรา กด control นะครับ ดันไปข้างหน้านะครับ แล้วเก็บขา การเก็บขาของเรานะครับ เราเก็บเสร็จนะครับเราก็ปิดตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ล็อกนะครับ ล็อกนะครับล็อกเพื่อกันขาออกนะครับ สุดยอด สภาพเครื่องยนต์นะครับ150แรงม้านะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับรถคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับมีถุงลมนิรภัย เกียร์6 สปีดนะครับรถคันนี้วิ่งใช้งานมา 219,759 กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2561 นะครับเดิมเป็นตู้บรรทุกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถบรรทุกนะครับติดเครนนะครับ NPR 150 แรงม้านะครับรถจดทะเบียนปี 2561 รุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกถุงลมนิรภัยนะครับติดเครนขนาด 3 ตัน 3 ปลอกนะครับผมกระบะยาว 4 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับราคาที่เราตั้งไว้นะครับเพื่อนๆ 1,090,000 บาทสนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089-9192600 นะครับผมใครชอบสีนี้นะครับผมสีแดง ลูไซส์นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องมาซื้อรถบรรทุกที่เต็นท์ JJ Auto Car 2เต็นท์เราขายรถบรรทุกมือ2เกรด A ปีใหม่ๆดอกเบี้ยถูกถูกเรามีบริการจัดส่งรถบรรทุกฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเต็นท์เรานำรถบรรทุกเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคันนะครับเรารับประกันหลังการขายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าชมรถบรรทุกช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ